ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมในเรื่องครับของเหรียญนะครับ20เหรียญ50สตางค์ แบบพิเศษนะครับและ25สตางค์นี่นะครับ ผมว่า นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ได้ มาอธิบายอีกก็ต้องได้อธิบายอีกนะครับ ไม่ได้แล้วครับปล่อยให้ประชาชน เข้าใจแบบผิดๆนะครับไม่ได้นะครับ เป็นหน้าที่ของผมนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับต้องทำให้ความเข้าใจนะครับให้ประชาชนนะครับได้เข้าใจนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับไม่ใช่เลยเหมือนร้านที่เปิดนะครับเป็นมิจฉาชีพหรอกนะครับไม่ใช่นะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับที่ผมบอกว่านะครับเหรียญ50สตางค์ปี2500นี่นะครับ เป็นเหรียญแบบที่มีนะครับหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่มีการปั๊มขึ้น แบบเป็นพิเศษนะครับก็ คือนะครับเป็นการปั๊ม2ครั้งนะครับ ปั๊ม2ครั้งนะครับแล้วก็การปั๊มนะครับจะทำให้เหรียญนะครับเห็นไหมครับ เหมือนเหรียญขัดเงานะครับ แค่ผมบอกว่าเหมือนเหรียญขัดเงาทองคำขัดเงาเนี่ย มันก็น่าจะขาดแล้วนะครับ แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่านะครับ เพื่อนๆสมาชิกหรือเพื่อนประชาชนทั่วไปนี่ไปเข้าใจผิดตรงไหนนะครับ ผมก็ให้ดูทั้งเหรียญนะครับนี่ให้ดูนะครับให้ดูเหรียญให้ดู ของจริงนี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญขัดเงาครับไม่ใช่เหรียญขัดถูนะครับ แล้วผมก็บอกนะครับบอกในคลิปทุกคลิปนะครับบอกว่าเหรียญแบบนี้นะครับเป็นการปั๊ม2ครั้งแล้ว นะครับนี่ขนาดของเหรียญนะครับขนาด ของเหรียญจะบางครับไม่ถึง1มิลนะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าของตัวเองก็ไม่ถึง <laughs> วัดยังไงครับไม่ถึง เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของเหรียญปกตินะครับจะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเท่ากับนะครับ23มิลลิเมตรนะครับ แต่เหรียญนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง22มิลครับเล็กกว่า บางกว่านะครับ แต่มีน้ำหนัก มากกว่าเหรียญ50สตางค์ที่เป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ เอา พูดไปพูดมาเดี๋ยวมันจะซ้ำเรื่องเก่านะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ search เข้าไปใน Google อะไรก็ได้นะครับให้ search ที่น้ำหนักทองคำนะครับ แล้ว search คำว่า1มิเกลนะครับ1มิเกล ทองคำเหรียญทองคำ1มิเกลหนักเท่าไหร่นะครับ มิเกล MESGHAL นะมิเกล จะหนัก 4.6 กรัมไหมครับ ที่ไปที่มานะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ในการผลิตเหรียญนะครับในปี 2500 นี้ก็คือการทำเหรียญกระสาบนะครับของ รัชกาลที่ 9 นะครับ ก็คือ เรามีการผลิตนะครับผลิตเหรียญขึ้นนะครับ ก็คือ ทำขึ้นจะใช้ ลักษณะของเหรียญบางครั้งก็เอาเหรียญเงิน1ดอลลาร์เงินดอลลาร์สหรัฐมาเป็นแบบในการ สัดส่วนผสมให้ได้นะครับ โลหะ ให้มีมูลค่านะครับ เหมือนกับเงิน ของต่างประเทศนะครับ ซึ่งนะครับการ ค้นคว้าการผลิตเหรียญกระสาบของไทยนะครับ แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับมาแค่นั้นนะครับ เกิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นเหรียญทองคำ1เฟืองไหมครับ1เฟืองของสมัยรัชกาลที่ 5 ไหมครับ เพื่อนๆว่าเหรียญทองคำ1เฟืองมีขนาดเท่าไหร่ครับ เหรียญทองคำ1เฟืองรัชกาลที่ 5 นะครับ ขนาดของเหรียญนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 1.6 นะครับ 1.6 เซนติเมตรหรือ 16 มิลลิเมตร ความหนา 0.08 นะครับมิลลิเมตรนะครับ 0.08 เซนติเมตรหรือ นะครับ 0.8 มิลนะครับหรือเท่ากับ 0.8 มิล นะครับ น้ำหนักของเหรียญทองคำ1เฟืองจะหนักอยู่ที่ 1.95 กรัมนะครับ ซึ่งเท่ากับทองคำครึ่งสลึงนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเหรียญ1ทองคำ1เฟืองสมัยรัชกาลที่ 5ก็เทียบเท่ากับเหรียญ25 สตางค์นะครับ แบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นี่เองนะครับ25 ตังค์แบบใหม่นะครับ เท่ากันนะครับ ซึ่งเหรียญในเหรียญ25 ตังค์ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองอย่างมุมของเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเหรียญทองคำนะครับ1เฟืองนะครับ เพื่อนๆจะไปโดนคนที่มีความรู้เขา บอกว่าโอ้ยไม่ใช่ทองคำเขาบอกว่าเป็นทองเหลือง เพราะอะไรครับ เพราะมันมีขนาดเท่ากันกับเหรียญ25 สตางค์ ขนาดเท่ากันน้ำหนักของเหรียญ25 สตางค์ก็อยู่ที่ 1.9 กรัม นี่ครับ การผลิตเหรียญนะครับ เหรียญในเหรียญแบบพิเศษที่50 ตังค์นี้นะครับ จะเลียนแบบนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับ1มิเชลครับในเป็นเหรียญของประเทศแถวโซนแถบ อาหรับนะครับ แถวแถบเป็นเหรียญของประเทศแถบอาซาอุแถวประเทศ อาหรับนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ ที่มี จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 4.6 กรัมนะครับ เพื่อนๆ search เข้าไปดูได้เลยนะครับเป็นน้ำหนักทองคำนะครับ อีกหนึ่งแบบนะครับซึ่งนะครับทองคำในแบบนี้นะครับจะ มีคุณภาพก็คือ เหรียญทองคำแบบนี้ผู้ใดได้ครอบครองนะครับจะเกิดสง่าราศีนะครับแวววาวนะครับก็เหมือนกับเราเรียนถ้าเราเรียนแบบเงินของจีนก็เลยเงินอีแปะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ คือถ้าอธิบายแบบไปอย่างนี้ นะครับ เพื่อนๆส่งมาถ้าผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับก็คือไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่ผมไม่ดูนะครับ ดูแล้วมันไม่ใช่จะให้ผมโทรกลับไปบอกโทรขอเธอโทรขออะไรนะครับ ผมจะบอกให้นะครับบัญชีธนาคารของผมเนี่ยครับตอนนี้โดนนะครับ มีเพื่อนๆนะคนนะครับที่ ไม่ใช่เพื่อนหรอกครับมิจฉาชีพดีกว่านะครับเอาข้อมูลผมนะครับไปพยายามทำให้เป็นแบบโอนเงินนะครับอัตโนมัตินะครับ เห็น จำเป็นในแอปธนาคาร ของผมนี่ต้องถูกธนาคารนะครับ ปิดการใช้ตัวจนกว่าจะนะครับ จนกว่าจะ เช็คธนาคารเขาจะนะครับป้องกันได้อย่างปลอดภัยนะครับเขาไม่ยอมปล่อยนะครับทุกวันนี้ให้ ก็สาเหตุมาเกิดมาจากเพื่อนๆทั้งหลายนี่แหละครับขอเอาเบอร์โทรเอาไลน์เอาอะไรไปนี่แหละครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเป็น พวกมิจฉาชีพสำหรับถ้าเราประชาชนเพื่อนๆท่านใดทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีเจตนาทุจริตก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแต่พวกมิจฉาชีพโดนแน่นะครับ นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับที่ผมนำมาเปิดเผยนี่ก็คือทางข้อมูลของรัฐบาลทางข้อมูลของ รัฐบาลที่เขาผลิตในเป็นเหรียญเขา สมมติว่าเหรียญเงินนะฮะ25 สตางค์เนี่ยทำให้เหมือนเหรียญอีแปะดีไหมทำให้เป็นเงิน นี่ดีไหมคือเป็นการทดสอบผลิตเหรียญนะครับ อย่างเหรียญนะครับอย่างเงินเหรียญทองคำ1 เฟืองนะครับ1 เฟืองเหรียญ เขาก็นำเหรียญผลิตมาจากนะครับนำเหรียญ ปอนด์สเตอร์ลิงเฟืองก็คือขอบเฟืองฟันเฟืองนะครับ เอาเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับของประเทศอังกฤษนะครับมาเป็นแบบอย่าง นะครับก็คือการผลิตนั้นแต่ก่อนต้องการ ยกระดับนะครับให้เหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับที่ของ ที่ใช้งานที่ ของประเทศไทยนะครับ ให้นะครับเหรียญนั้นนะครับ ให้โลหะมีมูลค่า เท่ากับราคาเหรียญจริงๆนะครับ จุดประสงค์ของทางอย่างเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเงิน1 บาทเงินให้ ท่านคิดว่าในเงิน1 บาทเนี่ย ราคาของ โลหะที่อยู่ในเงินเนี่ยมีมูลค่าถึง1 บาทไหมครับ ไม่ถึงนะครับไม่ถึง1 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเงินสมัยรัชกาลที่5นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทช้าง3เศียรนะครับ มูลค่านะครับของเงิน1 บาทช้าง3เศียรมูลค่าของโลหะเงินนะครับ สูงกว่าราคา1 บาทนะครับ หลายเท่านะครับไม่ใช่แค่เท่าเดียวนะครับหลายเท่า นะครับหลายเท่าครับ หลายเท่าขนาดไหนเลยครับ เหรียญ1 บาทช้าง3เศียรนะครับมูลค่าของโลหะเงินที่เหลืออยู่ในเหรียญ1 บาทรัชกาลที่5นั้นนะครับถึงเหรียญ1 บาทช้าง3เศียรจะน้ำหนักอยู่ที่ราวๆประมาณ15 กรัมนะครับ15 กรัมนะครับ1 กรัมนะครับของเงินบริสุทธิ์ 99% นั้นจะเท่ากับ50 บาทนะครับทุกวันนี้50 บาทนะครับ15 คูณ 50ก็750 บาทนะครับ เฉพาะนะครับ เงิน1 บาทสมัยรัชกาลที่5นะครับ มีมูลค่าของโลหะมูลค่าโลหะนะครับไม่ได้รวมอย่างอื่นนะครับ เท่ากับ750 บาทนะครับกี่เท่านะครับ นั่นแหละครับคือสาเหตุที่เหรียญมันมีความแพงนะครับ ซึ่งเหรียญนะครับแบบที่เขาทำเป็นแบบ อย่างไม่ว่าจะทำเป็นเหรียญให้เหมือนเป็นเหรียญมิเคลเหรียญตำลึงเหรียญ1 สลึงเหรียญอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจำนวนการผลิตที่เขาทำนะครับเป็นตัวอย่างออกมาเขาทำเท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาไม่ข้อมูลอย่างนี้เขาจะไม่นำมาเปิดเผยนะครับมันจะเกิดการแตกตื่นนะครับ จุดด้อยของประเทศไทยก็คืออะไรรู้ไหมครับจุดด้อยของคนไทยนะครับ ก็คือความไม่รู้แล้วนำเอาความไม่รู้นี่ครับ ความไม่รู้นะครับมาทำในสิ่งที่ ทำให้เกิดความมิชอบทำผิดกฎหมายนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ บางคนส่งมาให้ผมดู เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าผมจะกินสมองนะครับว่าเขาเหรียญของเพื่อนมีทองคำเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูรู้ดีอยู่แล้วว่ามีหรือไม่มีนะครับ ด้วยความเอา เนี่ย เพื่อนๆดูเนี่ยเหรียญที่ของผมเนี่ยที่ผมนำให้ดูเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงรู้สึกว่าใช่เหรียญทองคำไหมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่านะครับ เคยเห็นเหรียญทองคำขัดเงาไหมครับนะครับ แล้วในปี 2500 นี่มีระบุไว้ว่าผลิตทองคำขัดเงามีไหมครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้เพื่อนๆรีบใหญ่เลยนะครับนำเหรียญไปขัดไปถู เพื่อนๆไปขัดไปถูมามันก็เห็นร่องรอยการขัดการถูนะครับ นี่ ผิวขัดเงาเนี่ยเห็นไหมครับผิวกระจกเงาเนี่ยครับเขาเรียกว่าผิวกระจกเงานะครับ นี่ครับนี่กระจกเงานะครับเหมือนเหรียญขัดเงานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้เกิดจากการถูนะครับ ถ้าสามารถนำเหรียญ ทองเหลืองไปถูแล้วเกิดเป็นเหรียญทองคำได้นะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับ เขาทำกันหมดประเทศหมดบ้านแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ทันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ต่อให้เหรียญนี้ไม่หนัก 4.64 กรัมนะครับ ให้เหรียญนี้หนักแค่ 3.7 กรัมนะครับ มันก็ยังเป็นทองคำเหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะนะครับน้ำหนักของมันเราจะรู้ว่ามันจะเป็นโลหะชนิดไหน เราต้องนำไปหาค่าความหนาแน่นนะครับ ถ้าเป็นความหนาแน่นของทองคำนะครับ มันจะอยู่ตั้งแต่นะครับ 13.6 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรจนถึง 19.3 กรัมนะครับ แล้วแต่โลหะที่ผสมลงไปคือน้ำ นี่ก็คือความหนาแน่นของทองคำนะครับ อย่างในเหรียญ50 สตางค์เหรียญนี้นะครับ ผมก็บอกแล้วนะครับ ว่ามันมีขนาดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า เพื่อนๆจะบอกว่าโอ้เล็กกว่าแค่1 มิลความบางบางกว่าแค่ 0.02 มิล แต่เพื่อนๆลองมานำไปคูณหาค่าครับความ ปริมาตรของมันเลยครับเหรียญนี้มีปริมาตรแค่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ แบบปกติทั่วไปจะมีปริมาตรอยู่ที่ 0.5 กรัมต่อ ลูก 0.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะ จะมี ปริมาตรอยู่ที่ 0.5 กรัม นะครับ 0.5 นะครับโอ้ 0.5 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยผมก็ตื่นเช้าขึ้นมางวงเงียอย่างนี้นะครับ ในเหรียญนี้นะครับจะมีปริมาตรอยู่ 0.32 นะครับ เพื่อนๆบางคนหาได้ยังไงหาค่าได้ไง อันนี้อยากให้อธิบายเลยครับเพื่อนๆเราไปศึกษาดูนะครับ ผมเคยบอกอยู่นะครับจะหาปริมาตรเราอยากรู้ว่า โลหะชิ้นหนึ่งเนี่ย จะเป็นแร่ธาตุชนิดไหน เราเนี่ยนำไปหาปริมาตรนะครับ ซึ่งหาได้ด้วยหลายวิธีนะครับการหาปริมาตร แล้วก็นำเหรียญ ไปชั่งน้ำหนักนะครับ ดูน้ำหนักรู้ปริมาตรของเหรียญเราก็จะรู้ทันทีว่าเหรียญนั้นเป็นโลหะชนิดไหนนะครับ มีความบริสุทธิ์เท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เรารู้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจก็ได้ไม่จำเป็น ขอแต่เราศึกษาหาความรู้นะครับ การที่ผมนำเรื่องอย่างนี้เนี่ยมาบอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็คือ ในเจตนาในจิตใจคือต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยถ้า มันมีอยู่ในความครอบครองของใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนี่โดนนะครับคนที่มีรู้เห็นแล้วก็ รับรองครับถ้าไม่ผมไม่ บอกเนี่ย เจอคนที่เขารู้นะครับ เพื่อนๆอาจจะขายให้เขาซื้อ10 บาทเนี่ยขายเขาไปเฉยๆก็ได้เหรียญ50เขาขอเฉยๆก็ยังให้เลย นั่นนะครับ ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของพวกนะคน พวกมิจฉาชีพนะครับอยากให้รู้นะครับ ซึ่งนะครับตอน นี้เนี่ยยังดีมีผมเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อนๆเจอเดี๋ยวไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องสอบถามเองนะ ผมค้นคว้าผมนะครับผม จนถึงขนาดพูดออกมาได้ว่าเห็นแค่ตาเดียวนะครับมองตาเดียวก็ยังรู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ คิดดูเอาว่าผมจะค้นคว้าศึกษาขนาดไหนนะครับ ผมเป็นคนของรัฐนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมไม่มีทางที่จะ เอารัดเอาเปรียบไม่มีทางที่จะมาหลอกลวงนะครับประชาชนเลยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมองผมเป็นมิตรนะครับอย่ามองเป็น ถ้ามองผมเป็นเหมือนนะครับร้านรับซื้อขายเหรียญพวกรับซื้อขายเหรียญอยู่ ผมไม่ได้ทำช่องมาเพื่อเปิดรับซื้อนะครับรับซื้อขายแต่ที่ผมประกาศซื้อไว้ก็เพื่อ เตือนสติเพื่อนๆนะครับถ้ามีเนี่ยอย่าไปหลงขายถูกใครๆนะครับ ไม่มีหรือค่าใครบอกว่ามันมีราคาขายไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมจะซื้อเองนะครับ เพียงแค่นั้นนะครับมีแต่ความหวังดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ และอีกอย่างนะครับ เวลาช่วงเวลาวันธรรมดานะครับกลางวันนะครับผมทำงานนะครับ บางครั้งอาจ จะโทรมาเป็นเด็ดขาดนะครับงานผมเป็น <laughs> งานราชการนะครับมันเป็นงานสำคัญอยู่นะครับ แล้วก็วันตอนกลางคืนนะครับดึกๆดื่นๆนะครับผมพักผ่อนนะครับ ส่งมาเลยนะครับตามเมลที่ผมบอกนั่นแหละครับ อันนี้เพื่อนๆบางคนเมลอะไรไม่ดูคลิปนี่หว่าแล้วมาถามเราได้ยังไง <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าให้ความโลภมันบังตาจนนะครับบดบังปัญญาสติปัญญาของเรานะครับอย่าปล่อยให้ความโลภนะครับบดบังความสติปัญญานะครับ คนเราทุกคนมีสติปัญญาอยู่แล้วนะครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามีความเห็นแย้งเรามีความเห็นต่างได้นะครับแต่ เราจะมีความเห็นแย้งเราอย่ามีความเห็นต่างกับสิ่งที่มันถูกต้องนะครับถ้าวันไหนที่เราเห็นแย้งกับเห็นต่างในสิ่งที่มันถูกต้อง วันนั้นแหละครับ ความวิบัติมันจะมาเยือนเรานะครับขอบคุณครับ